แต่ลุงก็หัวร้อน
แสดงว่าตาลุงแกน่าจะรู้จักพี่หรือเปล่า แกหัวร้อนอ่ะ เข้ามาเข้ามา พี่คุ้นหน้าคุ้นตาเขาไหม เดี๋ยวผมจะให้พี่เขาดู
ก็ไปไม่ถูกนะ
พี่เดินเข้าไป พี่เดินเข้าไปเลย คุ้นหน้าคุ้นตาไหม คุ้นไหม
ก็คุณอยู่นะ
คุ้นอยู่ กัวแล้วกี่พื้
ว่าหาตาลุงมาแล้ว เหมือนนี่ละ
อ๋อ แสดงว่าพี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนตาลุงแกอยู่
ตอนนู้นก่อน
ทางหมู่บ้านฝั่งพม่าทางนู้นก็เหมือนกันนะ กลางคืนเนี่ยจะไม่มีคนไปหาตาลุงเลยนะ แต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยไปเที่ยวหาปกติ
ปกติมันลุงเขาไม่อยากจะให้มันรบกวนใคร
อ๋อ ลุงไม่อยากจะให้มารบกวน
เขาจะอยู่ กับแค่ แค่ครอบครัวนะครับ
อ๋อ แค่ครอบครัว แต่เรื่องวิชาอาคมนี่พี่น่าจะรู้ดีนะ
รู้
ทางฝั่งนู้นเขาก็เรียกอาจารย์คนหนึ่งเลยนะ
อาจารย์
อ๋ออาจารย์ใหญ่เลยนะพี่
ดู สมมติเราโดนงูกัดอะไรกัดมาหาลุงครับว่าลุงเขามีลูกศิษย์เยอะ
อ๋อ ลูกศิษย์เขาเยอะเขาบอกว่าตาลุ
แต่ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาไม่ให้เข้าบ้านนะครับ
อ๋อ ถ้าไม่จำเป็นจริงกลางคืนเขาไม่เข้าบ้านนะ พี่เขารู้ประวัตินะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนท่านกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะ ก็พี่ๆครับ เมื่อคืนหรือว่าเมื่อวานก่อนนะฮะ ผมเนี่ยได้ดูคลิปอาจารย์ดูนะ รู้สึกว่าอาจารย์ดูเนี่ยแกจะมาหาตาลุงแกนะครับ จะมาหาตาลุงแกช่วงดึกๆเลยนะ แล้วผมดูจากคลิปนะในการสนทนานะครับ ผมรู้สึกว่าตาลุงแกเนี่ยเหมือนจะปกปิดอะไรบางอย่างเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าแกรู้ว่าอาจารย์ดูแกมาแล้ว มีของติดตัวมีอะไรติดตัวเนี่ยตาลุงแกก็เลย ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาไม่ค่อยอยากจะยุ่งนะ เพราะมันเป็นเวลาดึกดื่นนะพี่ๆ แล้วไม่นานปั๊บมันก็มีพี่คนหนึ่งนะ ที่เขาทำ YouTube ด้วยนะ แต่เขาไม่ได้อยู่ฝั่งไทยเลยนะ เขาอยู่ฝั่งพม่านะพี่ๆ เขาก็ได้ติดต่อมา เขาบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยตาลุงคนนี้เนี่ยเคยอยู่ที่ประเทศพม่า นะครับ ประมาณนั้นเขาบอกว่า ตาลุงคนนี้เนี่ยเก่ง เรื่องวิชาอาคมมากๆเลยนะครับ แกก็เลยแบบอยากมาดูตาลุงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแกบอกว่า แกก็เคยเป็นหมอรักษาคนนะครับ ตอนอยู่ฝั่งพม่านะ ตอนบาดเจ็บหรือว่าใครที่แขนหักอะไรเขาก็สามารถเป่าใช้มนต์คาถาอะไรก็ดีขึ้นนะ คือประเด็นในวันนี้เนี่ย พี่เขาอยากมากับผม ผมก็เลยนัดกับเขาไว้ นัดยากมากเลยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยนะ และพี่เขาเองก็ วันนี้เนี่ยมาอยู่กับผมสถานที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่เขาเนี่ยทักทายนะเฮ้ยเหนื่อยจ้ะ
สวัสดีครับจากช่องเกลี่ยบกเข้านะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตาม ช่องพี่เขากะเหรี่ยงบนเขานะอันนี้พี่มาจากพม่าเลยเนาะ
ครับ
ก็พี่เขาก็อยากมาดูตาลุงอีกครั้งหนึ่งนะ ผมเองก็ไม่นึกไม่ฝันนะพี่ผมก็เคยดูช่องเขาอยู่ เขาก็ไปเดินไถ่ตามหมู่บ้านพม่าที่เคยสู้รบกันอะไรประมาณนี้เขาก็ไปเจอโครงกระดูกอะไรเยอะแยะมากเลยเขาเองก็วันนี้ที่เขามากับผมเนี่ยเขาอยากเจอตาลุงอีกครั้งนะเพราะว่าตาลุงคนนี้ เก่งมากและเขาอยากจะมาดูว่าตอนเนี้ยตาลุงแกใช้ชีวิตยังไงเมื่อก่อนเนี่ยเคยรักษาคนในหมู่บ้านที่เคยแขนหักเจ็บป่วยสมัยก่อนมันไม่มีแพทย์นะตอนสมัยพี่เขายังเป็นทหารกะเหรี่ยงอยู่นะพี่ๆนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเขาเรียกว่าอะไรชื่อช่องเลยนะ
กะเหรี่ยงบนเขา
กะเหรี่ยงบนเขาด้วยนะพี่นะโอเคถ้าพร้อมแล้วผมจะพาแกไปหาตาลุงนะไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะพี่นะไปครับผม นี่นะครับพี่เดี๋ยวผมกำลังจะพาพี่เขามานะวันนี้เนี่ยพี่เขาก็เองก็บอกกับผมว่าเขาอยากถ่ายด้วยอะไรด้วย
นี่ คือ ของเพชร
ผมก็เลยแบบ
ตอนที่
มาถ่ายเลยเพราะว่าแกก็อยากดูชีวิตตาลุงนะ
ต้น ตอนนี้เขากำลังใช้ชีวิตอยู่นะครับที่ ลองดูนะครับ
พี่เขาเนี่ยพูดเขาเรียกว่าอะไรจอ นกตัวอยู่เนี่ยอ่ะนะ คือเขาเรียกว่าชัดไหม
ไม่ชัด
ไม่ชัดแต่พี่เขาเนี่ยฟังรู้เรื่องหมดทุกอย่างนะพี่นะ
ผม ก็พอรู้แต่ว่าเขาอยากกำลังพูดมันไม่ค่อยแข็งแรงนะ
อ๋อ พี่เขาบอกว่า เขาสามารถพูดได้สื่อสารได้แต่ว่าเขาพูดไม่ค่อยแข็งแรงนะพี่ เพราะว่าเขาเองก็ รับใช้ หรือว่าเป็นทหารกะเหรี่ยงมานานเน เขาเพิ่งมีโอกาสได้มาหาผมนะพี่นะ
ครับ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรก พี่เจอแม่นู่น
ไหน
น่าจะเป็นลูกสาวเขาเช้าๆอย่างเงี้ย ลูกสาวเขามี4 คนนะ
ไหน
ใช่มาตามผมมา
มาเป็นตัว
แต่ว่า
มา
กลางวันแบบเนี้ยลูกสาวเขาจะไม่มีอะไรเลยนะแต่ถ้ากลางคืนอ่ะ ผมจะไม่กล้าเข้ามาที่นี่เด็ดขาด เพราะว่าลูกสาวเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งทันที ตามผมมาตาม
ลุงเขามีวิชานะ
ใช่
เขาก็ที่นี่เขาไม่อยากจะให้เขามารบกวนประมาณนี้ใช่ป่ะ
ใช่กลางคืนเนี่ย นี่พี่เห็นปะ เนี่ยถ่ายได้เลย เจอไหม
เจออยู่ แล้วเขาทำอะไรรดน้ำต้นไม้ล่ะ
ใช่
ไอ้พาดล่ะ
ใช่รดน้ำผัก เหมือนเขาจะรดน้ำเสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็หัวร้อน
แสดงว่าตาลุงแกน่าจะรู้จักพี่หรือเปล่าแกหัวร้อนอ่ะ เข้ามาเข้ามา พี่คุ้นหน้าคุ้นตาเขาไหม เดี๋ยวผมจะให้พี่เขาดู
ก็ไปไม่ถึงนะ
พี่เดินเข้าไป พี่เดินเข้าไปเลย คุ้นหน้าคุ้นตาไหม คุ้นไหม
ก็คุณอยู่นะ
คุ้นอยู่ กัวแล้วกี่เพื่อ
我那个朋友嘛，
พี่น้องอู้ละตาโล
我跟人家的个
นี่นะอยู่
อ๋อเขาจำพี่ได้นี่
จำได้
เขาจำพี่ได้เพราะว่า เมื่อก่อนตอนลุงแกอยู่พม่านะครับแล้วก็พี่เขาเป็นทหารกะเหรี่ยงใช่ไหม
ครับ
เขาเป็นทั้ง เขาเรียกอาจารย์มีวิชาอาคมแล้วก็ทั้งรักษาคนใช่ไหมพี่
ใช่
ปัจจุบันนี้เขาก็ยังมีวิชาอยู่ใช่ไหมพี่แต่แกก็ไม่ค่อยยุ่ง
ก็มีอยู่
อะไรกับใครสักเท่าไหร่ พี่สามารถเข้าไปคุยได้อันนี้เป็นลูกสาวเขาพี่เคยไอเรื่องนี้พี่รู้มาก่อนไหมว่าเขามีลูกสาวอ่ะ
ก็ตอนที่อยู่ฝั่งนู้นนะ
เขามีไหม
ก็มีแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปหากันนะ
อ๋อมีแต่ไม่ค่อยได้ไปหา
มันอยู่กับเหมือนกับว่ามันอยู่กับคนละหมู่บ้านนะ
อ๋อคนละหมู่บ้าน พี่เขาบอก
ก็เคยเจอเขาตาลุงเขาอยู่
อ๋อพี่เคยเจอตาลุงแกเก่งไหมพี่ว่า
ก็พอได้นะ
พอได้
คือว่าก็ ที่ฝั่งพม่านะคือว่าจากคนเนี่ยนะ
อ๋อทางพม่าก็อาจารย์คนหนึ่ง
ขนาดถึงทั่วหมู่บ้านเลยนะ
อ๋อเขานับถือกัน ทั่วหมู่บ้านเลย เดี๋ยวพี่เข้าไปนั่งคุยเขาได้เลยนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาเนี่ยเล่าประวัติลุงเขานะครับเพราะว่าพี่เขาอะน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตาลุงเขาและอีกอย่างพี่เขาเนี่ย
ไอ้พวกเพชรมาคือ
สามารถคุย ภาษาพม่าได้นะครับ เขาสามารถสื่อสารกันได้
อ่า บ้าแต่หรือแต่บ้าเนี่ยแต่บ้าเบอร์ยังมา
เบอร์ยอดบ้าซิเหรอ
เออ โอ้ชุกเพชรมา
สมัยก่อนที่เขาอยู่พม่าเนี่ยเป็นไงพี่
ก็ โอเลนี่ยวิชุบาชุลนะวิอาดาวชุกเพชรวิญญาดิตัวโอแล้วก็บิวขันมา
ได้เงียบเชียร์เกิ้งหมอ
เพียบตัวคือ
พี่เขาบอกว่าที่พม่านะเขานับถือเป็นอาจารย์ใหญ่เลยนะไอ้เรื่องวิชาอาคมนะเก่งมากนี่พี่เขาเคยเป็นทหารกะเหรี่ยงมาก่อน
กล้าพะโดละ
ที่เฝ้าชายแดนมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีสงครามเนี่ยคือต้องผ่านทหารกะเหรี่ยงหนึ่งด่านแล้วก็ถึงจะมาถึงด่านไทยเรานะครับ
สมอว่าเพื่อ สมอ
นานๆเขาเจอกันทีนะพี่
ให้อุลว่ามอลมอ มอแต่ ที่พูดนี้ไม่สบายละมอ ที่พูดนี้ไม่คือละมอ
เขารู้จักกันนะพี่
เออว่านักตัวพลาดา กูเนี่ยนับเบื่อได้พอมอ นับเบื่อนั่นนี่ป่ะ
เนี่ย แสดงว่ารู้จักคุ้นเคยกันดี
แต่ผมคิดว่าดูแลสู้มา
โอ้
เอาไปกูพลังกันเราบ่ได้สิ่งยากแก
我过累了啊，
ฮะ
啊我过个
วิยา
呢，
เลยกันดิ
啊个个大，
โอ้ลุยอะโอ้ยดับเบิล
วิยาสดากันเด้อ
พี่เขายังแปลกใจเลยนะว่าพี่เขายังถามว่า ตาลุงแกมีลูกกี่คน เพราะสมัยก่อน พี่เขา
ตอนนี้ยามชื่อสักเราตาอู้พยีพจื้อมาพูดหมอ
ยังไม่เจอ
呢，
บ้าก็ตัวตัวว่าก็เดอหมอ
เมื่อก่อนพี่เขาไม่เจอนะลูกเขาบอกปัจจุบันเนี่ยเขามาเจอเขายังก็ตกใจ ไม่น่าเชื่อตาลุงแกจะมาเยื้องชายแดนอยู่ทางนี้
วิบอนวิบดีก็มีชุบมีชาดีก็ มีชุบมีชาก็แฮลโนอาดีก็วิบอ
เฮ้ย nó sao thế bà
เอาบ่แฮบ่แฮวิบอเราทับบ่ได้มาเปลี่ยนบ่ หมอ
nó quên là bà hôn đi
อ๋อ มาเปลี่ยนบ่เยอะแต่ทุกคนบ่กว่าถ้ากับมีชาก็มาเปลี่ยนหมอ แต่ทับบ่ได้ไปดูละโอ้เซ่หมอ
นี่เขาคุยกันรู้เรื่อง เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ตาลุงแกยังได้รักษาคนหรือเปล่า ไม่ได้รักษาแล้วนะ พี่เขากินหมักนะ ผมเองก็อยากกินหมักเหมือนกันนะ ถ้า พอเวลากลางคืนนะเขาจะไม่ใช่แบบนี้นะสองคน ถ้ากลางคืนนะ ถ้าเป็นกลางวันนะเขาจะปกติทุกอย่าง แต่ถ้ากลางคืนถ้าเรามาลูกสาวเขาจะไม่ใช่แบบนี้
ก็เหมือนที่ฝั่งพม่านี่แหละตอนมันขับไปเที่ยวอาหารได้เนี่ยบ้านครัวเขาไม่มีใครไปเที่ยวอาหารแต่ลุงกันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เหมือนนี่แหละ
อ๋อ แสดงว่าพี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนตาลุงแกอยู่
ตอนนู้นก็
ทางหมู่บ้านฝั่งพม่าทางนู้นก็เหมือนกันนะกลางคืนเนี่ยจะไม่มีคนไปหาตาลุงเลยนะแต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยไปเที่ยวหาปกติ
ปกติตอนมัน
อืม
ลุงเขาไม่อยากจะให้มันรบกวนใคร
อ๋อ ลุงไม่อยากจะให้มารบกวน
เขาจะอยู่ กับแค่ พวกแค่ครอบครัวนะครับ
อ๋อแค่ครอบครัว แต่เรื่องวิชาอาคมนี่พี่น่าจะรู้ดีนะ
รู้
ทางฝั่งนู้นเขาก็เรียกอาจารย์คนหนึ่งเลยนะ
อาจารย์
อ๋ออาจารย์ใหญ่เลยนะพี่
ดู สมมติเราโดนงูกัดอะไรกัดมาหาลุงเขาว่าลุงเขามีลูกศิษย์เยอะ
อ๋อลูกศิษย์เขาเยอะเขาบอกว่าตาลุ
แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นจริงเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาไม่ให้เข้าบ้านนะครับแล้ว
อ๋อถ้าไม่จำเป็นจริงกลางคืนเขาไม่เข้าบ้านนะพี่เขารู้ประวัตินะครับ ว่าแล้วพี่เขาติดต่อมาหาผมแกบอกว่าสมัยก่อนน่ะถ้าใครโดนงูกัดหรือว่าโดนอะไรกัดเนี่ย ลุงเขาสามารถรักษาได้ใช่ไหม
ได้
ลุงเขารักษาได้นะพี่นะ อืม อันนี้ผมก็มาติดโซลาร์เซลล์ให้เขาเนี่ย ผมก็พกมาหน่อยนึง เอาเพื่อย้อนนะบุญหลาจะหมอ
คือ
ว่าที่เราคือก็เพื่อนนู่นแล้วเนี่ยบ้าขึ้นเดือดเยอะก็
อืม
มีขาเราบอกว่า
ไข่
นะอุเวมันก็
อืม
ขาเราก็นี่เดียวเลย
พี่เขาบอกว่าตอนนี้ หมู่บ้านที่พี่เขาอยู่อ่ะตอนนี้สงครามกำลังเดือดเลยนะใช่ไหมพี่
ก็ เราเข้าเลยเมื่อเวียผู้น้ำร้อนผู้เนี่ยขาเราว่าคือขาเราคนเดียว
อ๋อ พี่เขาบอกทางผู้น้ำร้อนก็ดุเดือดนะ
我要去乌乌了。
เบื่อเบื่อเนี่ย
嗯
เอาไปให้มันนี่เพื่อ
อืม
วิลลี่ให้มันนี่เพื่อ ทุกที่รับบ้านเด็กที่จะได้มันนะคุณมันนะครับ
อืม
แล้วอีกสองคนไปไหนครับ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะข้าก็อยู่ที่หมู่บ้านของข้าแล้วน้องก็ไม่ได้อยู่กับท่านพ่อข้าเป็นห่วงท่านพ่อเลยมาเยี่ยมจ้ะ
อ๋อเป็นห่วง
ใช่จ้ะ
อืม
แล้ว พี่ frank พาใครมาจ้ะเนี่ย
พี่คนนี้เขาเคยอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกับพ่อของเอง
ก็รู้จักกับพ่อ
ใช่รู้จักกับพ่อ
รู้จักกับพ่อ
แล้วพ่อ เขาเก่งพี่เขาก็เป็นทหารกะเหรี่ยงมาก่อน พอเวลามีคนเจ็บคนป่วย อะไรเงี้ยโดนงูพิษงูกัดอะไรเงี้ย คือตาลุงเขาจะรักษาไงพี่ อันนี้ ผมไม่เคยรู้ประวัติตาลุงมาก่อนเลยนะคือเรามาถ่ายตาลุงแกบ่อยแต่เราไม่เคยถามประวัติลึกๆเลยนะฮะ ประวัติเกี่ยวกับรอยสักอะไรต่างๆเราก็ไม่เคยถาม พี่พอจะรู้จักไหม ที่แกสักความหมายนั่นมันคืออะไร
ก็ดับเบิลว่าดาวชูเคลียร์มาพูมาแล้วเจ็บตายเนี่ยไม่แล้วแต่ชูชูก็มาว่าแต่เจ็บตายเดี๋ยวดาวชูเคลียร์มา
เขาบอกว่าเขาก็สักกับอาจารย์ใหญ่เขาอีกคนนะ นี่แหละนะครับคือเขาเรียก คือเป็นวัฒนธรรมของกะเหรี่ยงพอเวลาไม่ได้พบเจอกันพอเวลาเจอก็จะมีความสุขคือ ปกติเนี่ย ถ้าตามหลักอื่นเนี่ยเราไม่รู้นะถ้าเจอกันนานๆทีอาจจะนั่งกินเหล้าด้วยกันแต่นี่คือเรานั่งกินหมากด้วยกันนะมันเป็นเขาเรียกวัฒนธรรมของเรา มันเป็นแบบนี้มานานฮะ แล้วลุงแกเองก็ แล้วลุงแกก็น่าจะพูดพม่าได้นะพี่นะเพราะว่าแกอยู่มาแกก็น่าจะเก่ง
นะ อุลนะคะอะพูดอันนั้นใช้เลย
อืม
อะพูดมา
อืม
อุลนะคะอะพูดอะไรเวเขาพูดเลยมา
เออ
นั่นดูใช่มั้ย
อืม
เดี๋ยวผมจะให้พี่เขาเนี่ย คุยกับตาลุงเขาดีกว่าเพราะว่า เราเองมาถ่ายแต่เราไม่เคยถามประวัติเขาลึกๆนะครับ
那么地位啊？
哦，是吧？
<laughs> 那你父母的话你那没了？
但不然我这泡面就在把它的路。
<laughs> บาฮีอมีบ่
บายาบายเยอะ
อ๋อเต้นกันบายา
อืม
เนี่ยตับใบก็
อืม
อ๋อเต้นบาฮีอมีบ่ หมอ
ไม่
แสดงว่าสมัยก่อนนี่พี่เองก็น่าจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์เขา
ครับก็เมื่อกับว่า เรานับถือลุงกับเมื่อพ่อคนหนึ่งไง
อ๋อเหมือนพ่อเลย
เวลาเราไปหาเราไปเที่ยวหาเขาเราก็ไปกินข้าวที่บ้านลุงเขา
อ๋อไปกินข้าวที่บ้านลุงเขา
มัน เขาเมื่อนับถือพ่อคนหนึ่งนะ
อืม แสดงว่าเขาน่าจะเก่งจริงๆ สมัยก่อนนี่ทางนู้นมันยังไม่มีพวกแพทย์พวกหมออะไรใช่ไหมพี่
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีแล้ว
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มี
จะไปมี <laughs> ไปที่ไหนล่ะ
ผมก็ว่า
ถ้ามีก็ต้องไปหาสมุนไพรนะ
สมุนไพร แสดงว่าลุงแกน่าจะเก่ง
แล้วก็ ไปเก็บเอาในป่าใช่ป่ะแล้วก็มาต้มไง
เก่งในป่า
ลุงเขา
อ๋อลุงเขา แต่
แล้ว
แล้วปัจจุบันเนี่ยลุงเขาไม่อยู่ที่นู่นแล้วแล้วพี่มาเนี่ย ทุกวันเนี่ยใครขึ้นแทนลุงเขาอ่ะ เพราะลุงเขาอยู่อีก
我那我的妈不娘那个车挂了便宜便不能了吧么？แต่พอเราเอา不娘那个人嘛，
หมู่บ้าน
อืม
那便不了吧么？
อืม
我娘我妈我来了嘛这里开的给的结婚没破。
อ๋อ พี่เขาบอกว่าปัจจุบันก็มีนะคนที่ยังหาสมุนไพรมาต้มบรรเทาเฉยๆแต่เรื่องความเก่งเนี่ย
อ๋อพูดกันเนี่ย
สู้ลุงแกไม่ได้เลย พี่เขาก็เป็นทหารกะเหรี่ยงก็ต้องศึกษาภาษาไทยไปด้วย ภาษาพม่าไปด้วยนะเอาไว้สื่อสารพอเวลาอยู่ในกลางป่า ตอนนี้นี่ชายแดนนี่ระอุเลยเลยพี่
อืมขาดอะไรเยอะทุกนี้
อืม
คนนี้เด็กอะปื้อ
ขายเยอะ
อย่าให้ก็ได้จวนนี่นะตอนนี้มีหรอ
เอ้ยบักโก้
พี่เขาบอกว่ากว่าจะมาหาตาลุงแกได้เนี่ยมันยาก
กูแล้วโควต้านี่อีอันนี้เหรอโคจู
ขอช่วยเยอะแยะเลย
อย่าให้ได้จวนนี่พูดอันนี้มีโอ้โควต้าคิดเลย
มันไม่มีป่ะ
เนี่ยนอกอ่ะ ออกอ่ะ
นี่เขาบอกว่าเขาพกอะไรมาไม่ได้นะนอกจากเอามะพร้าวอ๋อไม่ใช่ดิมะม่วงหวานมาให้สองลูก
ตา
นี่คิดเลย ชื่ออ่ะชื่ออ่ะนี่ยา เนี่ยชักไอ้ให้นี่เลยกูพูดแล้วด้วยอ้อวุ้ยอ่ะ
พี่เขาก็น่าจะเป็นลูกศิษย์แกตาลุงสมัยก่อนนะ ไอเรื่องวิชาคมนี่เราไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะ
อืม เพียก็ได้อาจารย์เพียจะได้จากเดี๋ยว บุญยะ
อ๋อ พี่ก็บอกว่าตาลุงเก่งไม่เก่งก็คือ เรื่องวิชาแกไม่ให้ใครเลยนะแกถึงย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหมพี่ ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งไปเลย อืม ว่าแล้วแกถึงมาอยู่ที่เงียบๆแห่งนี้ แล้วที่นี่
อาจารย์เป็นเด็กว่าสมอมันดาวดอกก็เริ่มเนี่ยคู่เลยหาลาอูอาเดือดละมันก็เรียกว่าดัลลอยจัง
อ๋อพี่เขาบอกว่าที่ตาลุงแกไม่อยากอยู่กับที่เพราะอะไร คนไปหาแกเยอะเกิน คนไปหาเยอะคนไปรักษาอะไรเยอะจนแกบอกว่าแกเองแกก็เริ่มไม่ไหวใช่ไหมพี่
เราสับก็ได้ตอนว่ามันเนี่ยนุชีบเลย
อืม อืม
นุชีมาพูดมานุชีบเลยกะ
นี่คือ
แกบอกว่าแกไม่ไหวแกก็เลยต้องย้ายที่
เออ นุชีก็บอก กะละกะละพูดก็แล้วโคจีนก็บอก
เนี่ย
ย้ายที่ย้ายทางไปเรื่อยๆนะ
มันจะเขารีพี่นี่กับพี่เต่าสิเนี่ยละมา ผู้เชติญา เดี๋ยวเขาเลยเนี่ยเนี่ยนุชีเบลโคชี
ตาลุงก็ปัจจุบันก็น่าจะ80นะแบบที่พี่บอก
ก็วินุชีโคชี ว่านุชีโคชีอุมูดิกะฮะ
พี่ก็บอกว่าถ้าเป็นเรานี่70 80นี่เราจะ
อยู่หรือเปล่า
อยู่อีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
นั่นผมมือเดียวก็วิ่งนี่อ่ะตุนนะบ้า
จะมานอนนี่ฮะ
มันนอนนี่ไปเยี่ยม มึงคนน้อยอ่ะมา เพราะว่าว่าเลยอ่ะ
อูดีละ
มึงก็นอนเดี๋ยวละ
เนี่ย
โจก็มา
โอ้
เอาไปให้จานเนี่ยเดี๋ยวพวกคว้าเดือละกา
มาละบอก
ลุงพี่แกบอกว่า พี่แกคงจะต้องติดต่อลูกชายกับลูกสาวลุงแล้วมั้ง
จะพูดแต่กะไอ้เพื่อ
พี่เขาบอกพี่ว่ามีลูก3 คนละ
เราจะเยอะไปเลยก็บ้ากินแล้วกันมาพูดมา
แม่
ที่นอนช่วยไปเนี่ยว่าเดี๋ยวเยี่ยมไม่ไหน
อ๋อ เอาไปบ่ตาเนี่ยว่า แต่วิแฮมันปันแล้วตากูตาเกเนี่ยแฮโนบัญญามาเนี่ยมาเดี๋ยวมีมาก็เดี๋ยวมีบ่
แม่
แบบดับจุยละ
不注意
เอาว่าคนละบัดเดต้าว่าชุดคนละวิจุยตัว
我过来我不注意的有
น้ำมันผมให้ด้วยเนี่ยนะมู แล้วภาษาวินคูแบบเบลอแล้วหาคูเป็นภาษาควาก็แบบ
ไอ้ คูแบบแบบ
หาคูเป็นภาษาควาบ่ แล้วโดนอะไรช่วยหมอ
ผมเพิ่งเคยเห็นตาลุงแกนั่งหัวเราะ น่าจะเป็นวันนี้นะฮะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยแกจริงจังแต่เป็นคนที่แกรู้จัก
ตาบุตาโตยนที่ให้กรอยที่ป่ะบ่
还是说吧
โอ้ดบัดมันลำบากคู่ตะเกตนุยตบลอละกา
แต่พวกมึงนี่ก็ตัวอยู่เพียก็ว่า
ผู้หญิงชาก็แบบเลยให้คอโอเลเนี่ยก็ดูอยู่แบบแล้วกูบอกว่าโอเลเนี่ยบากก็มีเดียเลยมั้ง ดิก็ยาละเตบากกูบอกคิดว่าออทกูออทละบุกดูอยู่เนี่ย แบบว่าได้มีอยู่แบบมั้งไม่แบบเมื่อตอนย่อพูดมา ก็ตัวบ้าออทก็ได้ว่าไม่ได้นับเบื่อมันนับเบื่อมันยังกลัวบ่ได้บ้าละมั้ง เนี่ยจะก็ยังได้อยู่บ้าบ้าได้ออทก็ออทละล่ะ
येก็เล่าว่า อยู่ยะบะ
เนี่ย เพื่อก็ตัวอยู่บ้างอ่ะแล้วลุงแกคุยไทยได้ไหมพี่
อยู่ยะบะบะ
อ๋อ
บ้าบ้า
ไม่เป็น
<laughs>
น่าเบื่อจะน่าเบื่ออ่ะ
บ้าเยอะมั้งมั้ง
และถ้าฟังด้วยพี่
น่าเบื่อเลย
เดี๋ยวเราสับเบื่อหรอมั้ง
เออ
เดี๋ยวลือจะแกได้เวทปั๊บเลยมาสับเป็นนอกละมั้งสับเบื่อดอก အသးပှၢ်ဒီးကဒိက့ၤ တၢ်န့ၣ်သးပှၢ်တၢ်လၢယဲၢ်သးတပှၢ်သးမနီၣ်သးဆူၣ်ဘၣ်
เราเป็นเราชูเยอะ
เนี่ยคนรู้จักกันเคยอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันมาก่อนนะ พี่เขาก็เลยสนิทคุยกับลุงรู้เรื่องทุกอย่าง เราเองยังไม่กล้าถามโน้นถามนี่เลยนะพี่นะ เพราะตาลุงแกไม่ตอบ
အဲ့တော့ဘောခါဖု ခုခလောဝဘောဝ
อืม
นี่อย่างนี้เดี๋ยว
เออ
<laughs> มาเหยียบปีมา
เห็นว่าอืม
มันผมมึงเหยียบปีเนี่ยมันมา จั่ว
อืม
มา
อืม
อ๋อเสียหัว
พี่
เนี่ย
พี่เขา
เมื่อ บะเมื่อผมเบื่อเนี่ยนะได้ยากเลยได้ชูได้นี่อย่างนี้มา
เนี่ย
พี่เขายังถามเลยว่า
เราพูดแค่กลาง
เออไปเลยคุยเรื่องเค้กลา
อืม
แต่เค้กลามาเค้กลาเลยมั้ยว่าบ่แต่เค้กลานี่ว่ะ
อืม
เนี่ย
ตาโดนตาโดเค้กลาหมอ มันเลยออบเลยอยู่ดาวเพื่อตะกุซี่เหรอ
อืม
คือที่บ้านไป ชาวอะไรชุก็ดีตนู้นแล้วเนี่ยคาเดียบ้านนู้นแล้วนี่เนี่ยครัวสิ่งบางอย่างมา
พี่เขาถาม
อืม
เลยเนี่ยครัวสิ่งที่บ้ามาชุเขาเนี่ย
อืม
สิ่งที่อุบเลยสิ่งนึกเลยคู่ไปเลยสิ่งที่อุ่นเนี่ย
คู่บ้า
พี่เขาถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เขาบอกว่าตาลุงแกเนี่ย เคยรักษาแม้กระทั่งคนโดนผีเข้าเลยนะ ใช่ไหมพี่
ฮะ
ตาลุงแกเนี่ยรักษากระทั่งแม่คนโดนผีเข้าเลยใช่ไหม
นี่不是
อืม
那你们那来到这家
เออผมไม่ร้อง
你们都对伢呢，那嘛都会这了，
พี่เขาบอกว่าถ้าอยากรู้อะ
เนี่ยเพื่อ
อืม
ก็ลองได้นะ
แต่แค่เกี่ยวหมอ
อืม
ดะไม่เตี้ยอาบชักแค่เจ็บพุงไม่พอหรอเนี่ยหรอหมอ
ใครโดนผีเข้าอะไรเงี้ย ลุงแกไล่
บัวแล้วเนี่ยบัวแล้วผู้จะบัวแล้วแค่กลาเนี่ย
อืม
แต่แค่กูแค่กลาจุกจ้าดอดูเลยแต่
อ๋อ อืมประวัติผมเพิ่งรู้วันเนี้ย
อาสมอเตอร์มือวะ
ผมเพิ่งรู้ประวัติลุงแกวันนี้ว่าลุงแกสามารถรักษาคนโดนผีเข้า อะไรเงี้ยรักษาหายไวมาก แขนหูแขนหักเขาก็เป่าให้รักษาได้
ดันเลยเดี๋ยวเราแกล้แล้วมันก็เลยว่าที่ตักเลยเนี่ยพื้นเลยละอามุทุโกเลย
โอ้โหใช่เหรอ
ดอฮะจะได้เปิดด้วยหรอเนี่ยว่าคือเรื่องง่ายๆพูดสักพูดพูดพูดสักพักเขาเนี่ยตันเนี่ยเลยที่นี่แต่นี่แกเลยมุทุดื้อหรอ
พี่เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่า
เออที่ละ จะอุ่นหรอดอ
พี่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยทางที่คนเดิน2 วันเนี่ยตาลุงแกเดินครึ่งวันเองใช่ไหมพี่ โอ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
ครับ ก็ตอนนั้นน่ะลุงเขาจะนุ่งอยู่เนาะ
อืม แล้วก็น่าจะเก่ง
อันก็สับก็ได้หรอหมอพูดมา
เออ จับ
ทางที่คนเดินสองวัน
ว่าเลยได้กันนี่นะขอกอลิโกชา
อืม ทางที่คนเดิน2 วันตาลุงเดินครึ่งวันถึง โอ้ก็ไม่ย่อยนะพี่นะ
มิบ้านั่นเลยเขาตอนนู้นยังดื้อป่ะ
จริงถ้าเป็นผมนี่เป็นอาทิตย์อะมั้ง
ดื้อป่ะเขา
จริง
หมอพูดหมอภาษาวิปัญญาพอดีภาษาแค่นี้เลยนี่ป่ะ
อืม
หมอ
อืม
เดี๋ยวเรื่องยาเขาเนี่ยตัดเลยปัญญาเลยที่ซอเซซอเลยพูดเลยแล้วอามุทุแล้วนาริโกได้ป่ะมีบ้านแล้วไปชื่อเขาหมอ
เนี่ย
เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าช่วงประมาณสัก เที่ยงเที่ยงเดี๋ยวพี่เขาต้องกลับ ที่นู่นนะฮะ แคมป์เขา ผมถามว่าแล้วพี่เขามาออกกล้องเนี้ยเขาไม่มีผลกับเขาหรอเขาบอกไม่มีเขาก็เหมือนคนรักษาชาติคนหนึ่งนะเป็นทหารกะเหรี่ยงนะฮะ เขาก็ดีนะ แต่เรื่องการไอ้นี้นี่พี่เขาก็น่าจะเก่งอยู่ พี่เคยได้วิชาอะไรจากลุงเขาบ้างวะ
นี่น้องมีบ้าโอดาเลกว่าดาวชุเคลียพูละโอดาบาชุชาเลคูพูพูกว่าเทเดพูดกันมั้
ไม่ได้ อ๋อเรื่องวิชาอาคมนี่แกไม่เคยได้นะแต่ถ้าเรื่องเจ็บป่วยเนี่ยไปหาลุงแกเนี่ย แกก็รักษาหาย
พูเฮนะยาบูตาบอยู่แล้วบดูดต่อกะฮามาบาฮามาบะญยายยันมั้แกดา
อ๋อ
บะแกดาบญอุบญซอมั้
แต่ลุงแกไม่กล้าให้ใครวิชามั่วๆซั่วๆนะพี่บอกเดี๋ยวกลัวว่าเราโตขึ้นแล้วเราร้อนวิชา ไปรังแกคนอื่นเขา
da baka cacawa len le
แล้ว
akane he ya bu da ma
แล้วพี่นึกว่าจะแล้วเรื่องไอ้นี้ล่ะเรื่องมหาเสน่ห์เนี่ยทำให้คนรักคนหลงเนี่ยแกแบบเก่งไหมไอ้เรื่องเนี่ย
ชมญพูดมาเวลาพูดดาขันเนี่ยต้องอยู่ในหุ่นมาอยู่ที่นมากลมเลยเนาะโอ้ดานมามาเนี่ยบัญญาอุชุคลีไปเลยมั้ง
นี่
แล้วบัญญาโลบาตามาเจอลอแกเอบัดบุมูเดกันก็มาเนี่ยมาก็
อืม อ๋อ
มาว่า
อ๋อลุง
อาจารย์เมียบัญญาจะพูดเมียบัตรากเลยยินมาต
อ๋อ ลุง
ราเด แค่อุชุบะมอ
อืมอืม
อุชุบะดาแค่คิดมาเจอพูดมาเจอแล้วแกเมียแล้วก็ความยอเมียมา
อืม ครับครับ ครับครับ พี่เขาบอกว่าเรื่องมหาเสน่ห์เนี่ยตาลุงแกเนี่ยไม่ทำนะให้แบบว่าไปรักไปหลงอะไรคนมั่วๆซั่วๆไปทำให้ผิดใจผิดลูกผิดเมียตาลุงแกไม่เอาเลยนะพี่นะ
มาบะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องตัวเราเนี่ยแบบเป่าแบบทำให้เรามีเสน่ห์ในการคนรักคนหลงนี่ลุงเขาทำได้ใช่ไหม
นี่มาว่าได้โดมาเปล่ามา
อ๋อ
我老到处开嘛的，就干靠干，呜一头一么么的来呼噗噗嘛就很了呢。
เขาบอกว่าตาลุงนี่ก็เก่งนะเรื่องมหาเสน่ห์เนี่ย แสดงว่าตาลุงแกก็สมัยก่อนก็ตอนเป็นอาจารย์ก็ เมียแกก็น่าจะเยอะอยู่มั้งผมว่า แกหัวร้อนเนาะ
我们马位了，
เมาเกลือ
โอ้
几个了？
อืม
这几个了？
โอ้โหนี่น้อยแล้วเหรอ
来了。
น้อยแล้วนะ ผมไม่อยากพูดนะว่าตาลุงแกมีภรรยากี่คนนะนี่น้อยแล้วนะ
<laughs> 几个？
แสดงว่าตาลุงแกก็
不多了，他刚才有批铺有个说个，
อ๋อ ใครที่ยังหนุ่ม
那主要铺个给说的也的。
ใครที่ยังหนุ่มยังสาวนะ
<laughs>
มาทำเสน่ห์กับลุงเขาแล้วให้ลุงเขาทำอะไรเนี่ย สาวรักสาวหลง ชายรักชายหลงแน่ๆพี่เขาบอกแต่ลุงแกก็เก่งนะเรื่องนี้ไอ้เรื่องนี้ผมไม่รู้เลยนะเรื่องมหาเสน่ห์เนี่ย อืม เอาไงพี่เรากลับกันยังเราก็รบกวนตาลุงแก
อ่ะคือเลยบักกินแล้วก็มาพูมาให้หาลูกลูกแล้วนูเลยขี้มา
แม่
นี่ก็เลี้ยงเขาเจอกันนะ
แม่ จับเลยหมอ
เมีย กินแล้ว
แม่
เออ แล้วขี้มามีใครให้หานูหมอโอ้ยีบ่หรอ
แม่
พี่
ไม่ยีบ่ได้ให้
พี่เขาบอกว่าอยู่ไกลนะถ้าไม่ไกลแกก็อยากจะมาบ่อยๆแต่บล้อหมอพึ่งหมอ
แม่จับละ
ไม่เจ็ดด้านนี้วิเยอะจอกี่ชั่ว
แม่
ก็เดี๋ยวผมกับพี่เขาก็จะกลับก่อนนะเพราะว่าพี่เองก็จะต้องกลับไป ชายแดนไม่ใช่เหรอพี่ พี่เขาเองจะต้องกลับไปชายแดนนะกลับไปฐานที่เขาอยู่นะพี่ ถ้าพี่มีโอกาสพี่ก็มาอีกนะ
ก็ต้องมาเที่ยวหาลุงนะเพราะว่าอยู่คนว่าก็นานๆได้เจอกันทีนึง ต่างคนต่างมีภาระ
ถ้าพี่มาก็ดีนะผมรู้สึกแบบพี่มานั่งคุยสื่อสารกับเขาเนี่ยมันรู้เรื่องกับผมบางทีผมยังคุยเลี่ยง ได้แต่ว่าไม่ชัดเจนแบบสื่อสารละเอียด แล้วไม่กล้าถามประวัติอะไรเขาเยอะ แต่เนี่ยพี่ก็ดีนะ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ผมก็จะปิดตรงนี้เลยนะพี่นะขอบคุณพี่นะวันนี้ที่มาเล่าเรื่องประวัติอะไรเยอะแยะมากมายของตาลุงแกตาลุงแกเองก็ เก่งแล้วก็มีวิชาคมคนหนึ่งที่ทางนู้นเขานับถือเป็นพ่อใช่ไหม โอ้เป็นพ่อเลย
พ่อใหญ่เลย
เป็นพ่อใหญ่ด้วยโอเคพี่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม